ผมมีเรื่องประจำที่ให้เมาส์คุณอยู่แล้ว
เรื่องประจำคืออะไร มาเลย
คุณเล่นไม่เก่งอะดิคุณก็เลยแบบ
อืม
เล่นกับคุณเหมือนเล่นกับบอทอะ
เฮ้ยใครมาใครมา
แต่เข้าไม่ถึงอะ
ฮิวจะแพ้อีกไม่ได้นะฮิว
ยังยังเออ
ทำไมผมดูที่
อ่ะคุณอะเร็ว
มันไม่หวานเนาะ
เอาพี่จี
ๆฮะ
ขนของเหรอพี่
เออของเยอะมาก
มามามาเดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ยฮิวช่วยอ่ะ
ธรรมดา โห กว้างมากเลยพี่
มันกว้างมันกว้างมาก
กว้างจริง
ฮิวไหนบอกว่าช่วยไง
โอเคโอเคพี่
เออ
อืม
ออกออกมาเนาะออกเนาะ เอ้า แล้วฮิวขึ้นมาทำไมอะ
เอ้างงอะไรพี่ ที่ประจำผมไงพี่
ไม
ส่วน่ที่ตรงนี้ก็คือที่ประจำของพี่ไง
อันเนี้ยใช่แต่ว่านี่มันเป็นซีซั่นใหม่นะฮิว
KOG ขับซีซั่น
ซีซั่นสอง
เฮ้ยพี่จี
ฮะ
หลังจากที่พี่เป็นพิธีกรคู่กับผมในซีซั่นหนึ่งมารู้สึกยังไงบ้าง
พี่รู้สึกดีกับรายการนี้มากสนุกมากแต่พี่ขอไม่พูดถึงพิธีกรคู่แล้วกัน
เอาเอาเอาจริงๆผมว่ารายการนี้มันมีจุดขายที่ดีจุดหนึ่ง
คือ
คือผมไง ผมนี่มันหล่อจริงๆอะไรเนี่ยเอานี่พี่รู้แล้วเหรอใครเป็นแขกรับเชิญ
หล่อยังไงก็สู้แขกรับเชิญที่เราจะไปวันนี้ไม่ได้หรอก แน่นอนรอเจอเอาเองแล้วเธอจะรู้ว่าฟิน
ฟิน
ฟินเห็นแล้วต้องแบบ
It's beautiful life 난 너의 곁에 있을게
เฮ้ย ฟินมากเลย
เฮ้ยนี่
เฮ้ยตัวจริงดูดีกว่าในจออีกอะค่ะ
ครับ
ดับแล้วอ่ะพี่วันเนี้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่มีเหตุผลที่ทำให้ฉันรักเธอแค่อยาก
แล้ววันนี้จะไปไหนคะ
ควบคุมอาหารมานานแล้วไงผมก็เลยแบบอยากกินขนมซะหน่อยอยาก
ร้านขนมดีกว่า
อยากไปร้านขนมครับ ช่วยพาไปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เลยค่ะเนี่ยเพิ่งดูซีรีส์เขามาวัยรุ่นวุ่นวายรัก Gen Y The Series ไม่อยากจะขับรถแล้วอยากจะหันไปมองข้างหลังสอง
อ๋อ โอเคทำกัน
ไม่ไม่ไม่
คนให้เขาคุยกันจิ้นจริงๆนอกจอด้วยไหมคะ
นอกจอก็สนิทกันครับเทสใกล้ๆกัน
ผมรู้สึกว่ามันเหมือนชื่อเรื่องเลย
ทำไมครับ
วัยรุ่นวุ่นวาย
มันมันวุ่นวาย
อ๋อวุ่นวายใช่ไหม
<laughs> มันวุ่นวายรัก
คือมันวุ่นวายมากเลยเหรอคะในกอง
เขาเรียกว่าจับปูใส่กระด้งอย่างพี่ผมเนี่ยบอกเลยฮะ
อืม
เรียบร้อย
เขาก็ยังเบ่งกล้ามโชว์ทุกคนอยู่นะครับ
อืม
ใช่ครับใช่
แล้วส่วนตัวแบบรู้สึกยังไงกับชายรักชายหรือว่าหญิงรักหญิงอะไรเงี้ย
อืม
มันปกตินะมันเป็นเรื่องปกตินะมันเป็นยุคใหม่แล้วครับ
เออ เออ
ใช่เป็นยุคนี้มัน
ต้องต้องยอมรับได้แล้วมันต้องเลิกบูลลี่เรื่องนี้ได้แล้วนะ
แบบ ไม่มีเพศแล้วอะ
ซึ่งมันก็เหมือนที่เขาบอกใช่ไหมว่าแบบความรักมันไม่ได้แบ่งความ
ใช่
ใช่ครับ
รักก็คือความรักเนาะ
ใช่ฮะ
ใช่
ใช่
ในกองนี่คือสนิทกันสุดเลยไหมคะ
เราจะสนิทกันตั้งแต่ซูเปอร์บอยแล้วตั้งแต่ตอนประกวด
ตั้งแต่ตอนประกวด
อ๋อ
อืม
ใช่
ถ้าสนิทกันขนาดเนี้ยลองเมาส์กันเองหน่อย
อ่า
อืม
อยากฟังมากเลย
ผมมีเรื่องประจำที่ให้เมาส์คุณอยู่แล้ว
เรื่องประจำคืออะไร
ปกตินะครับตั้งแต่ในบ้านซูบอยครับเห็นที่เห็นเขาจะเป็นคนรักสุขภาพนะฮะ นี่ครับตื่นเช้ามาก็จะผมก็จะเจอเขาอยู่ในห้องน้ำครับผมแล้วเขาก็จะยืนเบ่งกล้ามอยู่อะ
ครับ อาบน้ำก่อน คุณมันก็ต้องแบบเออเราออกกำลังกายมาเราก็ต้องเช็คเช็คของ
ภูมิใจภูมิใจใช่ไหม
เช็ค
ก็ต้องเช็ค
นิดนึง
เช็ค
นิดนึงเนาะ
เออพอพอมีนิดนึงฮะ
โอ้ย
ใช่แล้วคนอื่นจะเข้าห้องน้ำไงได้เข้าใจว่าแล้วยืนมาพี่ก็เบ่งอย่างเงี้ย
เห็นหุ่นแบบแห้งๆอย่างเงี้ยนะคือเขากินเยอะมากครับตอนที่อยู่ในซูเปอร์บอยเก็บกวาดทุกอย่าง
ระระบบเผาผลาญดี
เป็นคนกินคลีน
แต่เขาเป็นคนที่มีพุงหมาน้อยอยู่นะถ้า
ใช่ครับผมมีพุงหมาน้อย
อืมอันนี้คือพุงแมมมอส
มีความแบบสามารถพิเศษอะไรมาอวดไหม
popping มากกว่าเต้น popping popping robot อะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
ผมสามารถนอนได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ลุกจากเตียงได้เลย
มีอะไรที่แบบกลัวมากมากแบบมากที่สุดในชีวิตไหม
ตอนเด็กๆเป็นคนที่กลัวแบบว่าเวลาโพเพมากเลยครับพระอาทิตย์ตกอะไร
บรรยากาศแบบ
อืม
เงี้ยจะรู้สึกแบบเศร้ามากเหมือนจะต้องจากลากับใครสักคนอะไรเงี้ย
น้ำตาต้องไหลแล้วน้ำตาต้องไหลแล้วตอนเนี้ย
ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นเดี๋ยวเราไปอยู่เป็นเพื่อนแบงค์กับโบนัสได้
อ๋อ
เราแบงค์กลัวอะไรอะคะ
ผมยังยืนยันคำเดิมว่าผมกลัวแมงมุมครับ
อ๋อ
อ๋อเออน้องเป็นคนที่กลัวแมงมุมมากเลยครับ
ใช่ กลัวแมงมุมมากครับ
เขาเปิด TikTok ครับ
เปิดโทเออผมเปิด TikTok อยู่
เปิด TikTok แล้วแบบว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ว่า
คลิปนั้นอะคือมันเหมือนจับแมลงอะไรสักอย่างจะไปปล่อยสักพักแมงมุมเดินไต่ขึ้นมาจากมือ
โยนโทรศัพท์ทิ้งเลย
โยนจริง
นี่ผมจะโชว์หลักฐานดูฮะ
โอ้
โอ้นี่
จอ
อุ้ย มีหลักฐานให้ดูแต่ละคนมีเป้าหมายในชีวิตอะไรบ้าง
ล้าวครับผม จริงๆผมอยากเป็นศิลปินที่ร้องและเต้นได้ครับ
บอยแบนด์อะไรอย่างนี้มีไอดอลไหมครับ
ไหมคะ
ไข่เอ็กโซครับใช่
ไข่อะ
ก็คือไข่ไข่
ไข่
ใครอะ
ใคร
ไข่
ไข่อะพี่
ป้าบป้าบ
ได้
<laughs> ผมก็เหมือนกันครับอยากเป็นศิลปินบอยแบนด์นะครับคิดใหญ่ๆไว้ก่อนครับแล้วเราจะ
อืม
อืมอืม
ค่อยๆขยับตัวเองเข้าใกล้สิ่งนั้นมากขึ้น
ถ้าเราเชื่อมากพอมันมันสามารถเป็นได้ทุกอย่างครับ
ใช่ครับ เชื่ออย่างเดียวไม่ได้นะต้องทำด้วยนะ
เชื่อว่าทั้งแบบนิสัยบุคลิกหน้าตานี่น่าจะไปได้ไกลแน่นอน
เราก็มาถึงประเพณียังอันนี้ยัง
ประเพณีของ KOG ครับ
เล่นเกมแล้วมีกติกาบนรถเราจะเล่นเกมอะไรนะ
LOL
LOL เหรอ มาเลย
คุณเล่นไม่เก่งอะดิคุณก็เลยแบบ
อืม
เล่นกับคุณเหมือนเล่นกับบอทอะ
โอ้โห
ก็เลยลบลบดีกว่า
กติกาแรกก็ถ้าเกิดผมเรตติ้งน้อยกว่าทั้งสองคนแล้วกันคนใดคนหนึ่งก็ได้เลี้ยงอะ
อืม
เลี้ยงร้านขนมแต่ว่าก็
เออ
ได้
มีกติกาแยกของเราก็ได้ว่าคนแพ้อาจจะโดนลงโทษอะไรก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันดีกว่า
ผมไม่ชอบความค่อยมาคิดบทลงโทษเลยอะ
อ่ะ
เพราะว่ามันรู้ตัวปุ๊บ
มันมันดูคาดเดาไม่ได้
ใช่
มันเตรียมใจไม่ทัน
ไปเลยไหมฮะ
ไปเลย
ไปไหนคะ
ไปอยู่ในใจพี่ได้ไหมครับ
อื
อืม
ม
<coughs>
ไป
เฮ้ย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 เน็ตโอ้โหเรียบร้อย
โอ้ยเกมไหล
เรียบร้อยเรียบร้อยไหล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 
เรียบร้อยเรียบร้อยยืนแช่
ผมเดินไม่ได้อ่ะ
ใช่เมื่อกี้ผมเป็นเหมือนกันครับ น่าจะเป็นกันหมดนะทีมนั้นก็เป็น
โอ้ LoL บนรถแล้วผมว่าเราไม่ต้องทำโทษหรอกมั้งแบบเล่นสนุกสนุก โดนะนาซา support
โอ้โอ้โอ้เรียบร้อยแตก
ไปแล้วครับหนึ่ง
เขาเรียกว่า
ต่อให้เนาะ
อ่อยเหยื่ออ่อยเหยื่อให้เขาตายใจ
ถ้าป่ามาแก๊งผมผมได้เลยเนี่ย โอ้โหเซตเล่นเป็นนะเนี่ย
ฮิวจะแพ้อีกไม่ได้นะฮิว
ยังยังผมแพ้อะไรกัน
โอ้รำคาญ carry อ่ะเข้าไม่ถึงอ่ะ โอ้ยตาย
เฮ้ยมันฉลาดนะเนี่ย
แจกไปสองแล้วครับทุกคน
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยดึงได้นะสวย อะไรอ่ะ
โอ้โห mid lane เราจะสู้เราทำผลงานแล้ว
คุณเปิดเสียงเปิดด้วย
โอ้โหนิดเดียว
อุ้ยโอ้ย
กำลังลงไปหาเอ็ดเรียว
โอ้แข็ง อีกแข็งทิ้ง สวย
นี่ไงเซต
โดนโดน
เฮ้ยใครมาใครมา
เฮ้ยสวยสวยสวย
เรียบร้อย
ข้างหลังก็คือเป็นโหมดจริงจังกันเรียบร้อย
เซตขึ้นบนนะเซตขึ้นบน
จะตาย
เรียบร้อยพี่โบนัสตายแล้ว
นั่นแสดงว่า
ผมส่งใจไปช่วย แล้ว
ulti ulti ulti
โดน
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยทีเดียว
ถ้ามี ulti คือ skill ประมาณสองขีดพี่ ulti มันหายเลย
ไล่ไปข้างบนไล่ไปอันติผมไปแล้วโดนโฮอินวันโดนโฮอินวัน
โอ้ยไม่โดน
โดนปะ โอ้ยเฉียวนิดเดียว เฮ้ยมังกรมังกร ไปลุยลุยลุย เราห้าสี่อย่าแอดอยู่ล่าง
นี่ไงล่ะ
มาบเข้าให้มาบ
โดนไงโดนผมเนี่ย ไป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 ผมมาผมมานาซัดนาซัดไม่ไม่มีไม่มีแฟด
เฮ้ยมันเอาอ่ะ มับ
ยกได้ปะ
ได้ยาวๆได้ยาวๆอุ้ย
โอ้สวยจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีสัญญา
มับเข้าให้ อ๋อตายหมด สวยครับ
เอ้า
สวยสุดยอด
ชนะนะ
โหน่าจะผมแล้วล่ะที่โดนลงโทษ
ผมก็ไม่แพ้นะ ผม เอ็ม วี พี ว่ะ
ไอ
ผมเรตติ้งเยอะสุดนะ
แล้วใครที่สองใครที่สอง
ผมเอง
เฮ้ยเรามาดูที่สอง
โอ้ทำไมไม่เล่น อาร์ วี อ่ะ
ต้องหาคนแพ้คนเดียวเท่านั้นแล้วลุมที่แพ้
อ้าวไม่ไม่ไม่ได้รักกันแล้วเหรอ
ทั้งรักทั้งเกลียดและคู่ผม
เขาเรียกว่าครบรถครบรถก็เห็นกันแล้วนะว่า challenge ของผมในวันนี้
อ่า
สำเร็จ
ฮิวโก้ไม่แพ้ค่ะคุณ
ปกติเขาแพ้เหรอฮะ
แพ้ตลอดทุกเทปค่ะประมาณแปดในสิบได้
ไม่เกินไปเกินเยอะไปเยอะไปเยอะไป ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ร้านขนมแล้วนะครับ
เย่
หลังจากที่ผ่านภารกิจการเล่นเกมก็จะมาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยเมื่อเป็นเกมก็ต้องมี
ใช่ บทลงโทษ
อ่า
แล้วเราก็พูดไปแล้วนะว่าใครแพ้เป็นคนจ่ายเพราะฉะนั้นก็คือ
เอ่อ
ปรบมือให้เจ้าภาพค่ะ ไม่แต่เราจะมีบทลงโทษอีกนิดนึ
ใช่
งเรามีคนแพ้สองคนใช่ไหม
ใช่
เบอร์สองเนี่ยเราจะให้เอาอันเนี้ยตักขนมป้อนเบอร์สามส่วนเบอร์สามเนี่ยใช้ตะเกียบคีบขนมป้อนเบอร์สอง
อ๋อผมต้องใช้ตะเกียบอะไรก็ได้เหรอครับ
แล้วแต่เลย
อะไรก็ได้บนโต๊ะนี้เลย
อ๋อได้เลย
ได้นะ
ผมว่าผมโดน
อ้
อ่า
ทำไมผมอยู่ที่สาม
าว เขามีนี่มาให้
เฮ้ยเขามีอุปกรณ์เขามีอุปกรณ์ครบ
มีเขามีอุปกรณ์
นี่อ่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมแอบ
ตัดให้คุณต้องตัดให้เหมือน
ผมแอบชิมชิมไปแล้วอร่อยมาก
นี่คือบทลงโทษของผมนะครับ
ได้เลย
แบงค์ให้พี่เอง
อ้าปาก
ได้เลย
อ้าปากกินเร็วกินกิน
อือหือ
ยังไม่หมดยังไม่หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
เอ้ยต้อง
บอกบอกเลยว่าซีนเนี้ยหวานเจี๊ยบ
กำลังดีแล้วคุณอีกช้อนผมเองได้นะ
เออไอ้เหรออันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ
อื
ไม่ได้ได้
ม
มันมีกลิ่นนะกลิ่นของมันออกมา
อืม หวานน้อยเนี่ยไม่นะผมป้อนคุณคุณป้อนไปแล้วสองคำแล้ว
ไป ดู ชิมดูว่า
เอา
อันนี้นี่ชิมเป็นยังไง
อันอันนี้เรียกเอาเยอะ
น้ำตาลขึ้นแล้วตอนนี้
เร็วเร็ว คุณเป็นคนแพ้คุณพูดอะไรไม่ได้
It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을
จิ้นมากอ่ะคุณอะเร็ว
อร่อยปะ มันไม่หวานเนาะไม่หวาน
คือไม่ไม่เขามีกัน
ๆกัด
คือ
It's beautiful life. 난 너의 곁
อร่อยอร่อย
เดี๋ยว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 คุณตัดอะไรของคุณเนี่ย
에
อันดับหนึ่งแล้ว
อันดับหนึ่ง
เออ โอ้โหสุดยอด
ว่าถึงเวลาแล้วล่ะเขาจะให้ปิดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่เราจะปิดแล้ว
ครับผม
เพราะว่าเราจะกินอย่างเดียวแหละ
เราจะกินแล้วครับผม KOG ขับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
KOG ขับซีซั่นสองมาพร้อมกับความสนุกที่ครบรสมากกว่าเดิม
อี ใช่ อี พีแรกครับ แขกรับเชิญสุดพิเศษเลยแค่เปิดมาก็เป็น
สองคนนี้
Special Guest อย่างนี้แล้ว
ผมรอมาอีกนะครับครั้งหน้านี่ผมจะ
กินก่อน
เขาจะไม่พูด
ครั้งหน้านะผมจะไม่แพ้แล้วผมจะหาเกมที่ผมถนัดมา
ฝากผลงาน
ฝากผลงานดีกว่าฝากผลงาน
อ๋อ
Gen Y The Series นะครับวัยรุ่นวุ่นวายรักนะครับ หาชมได้ทางช่อง
อืม
สาม กด สามสิบสาม เอช ดี นะครับผมไม่ก็ดูพร้อมกันออนไลน์ทั่วโลกนะครับ ที่แอป iQIYI นะครับ ไม่ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอคิว ดอท คอม นะครับผม
ครับผม
ออนแอร์ทุกวันพุธ เวลาสี่ทุ่มห้าสิบครับ
สามารถเข้าไปดูอัปเดตผลงานอะไรต่างๆได้ทาง ไอ จี นะครับ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราซูเปอร์บอยและ พี พี เอส บี ไฟว์ นะครับ ที่ทาง Star Hunter Entertainment นะครับผม
แต่ที่พลาดไม่ได้นะคะ ต้องกดไลค์ทุกคลิปของ KOG ขับ และกด
ใช่ครับ
Subscribe ช่องเราค่ะ
ครั้งหน้าจะเป็นใครจะพิเศษขนาดไหน เดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนต่อไปกับ KOG ขับซีซั่นที่
สอง
สองไปแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ผมกินแล้วนะผมกินแล้วนะ ผมไม่รอ
นั่นไงเห็นไหมมันกินทั้งอันได้